สวัสดีครับ
วันนี้จะมาขอบคุณแฟนคลับ Daytrade Gaming ทุกคนนะครับ ที่ติดตามเชียร์และร่วมสนุกด้วยกันมา
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆใน Daytrade Gaming นะครับ ที่คอยดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นปีที่พวกเราเข้าร่วมงานแข่งขัน และก็ทำผลงานโดยรวมได้เป็นที่น่าประทับใจนะครับก็ในปี 2022 พวกเราตั้งเป้าว่าพวกเราจะไปเล่นในการระดับโลกอีกครั้งหนึ่งพวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
สิ่งที่ตัวเองอยากพูดก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนแล้วกันครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเราครับ ก็แค่นี้แหละ
ขออวยพรให้แฟนคลับทุกคนนะครับ ขอให้เรื่องร้ายๆที่เจอในปีนี้ทิ้งไปให้หมดนะครับ แล้วก็ปีหน้าขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิต
ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสำหรับใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ
ก็ฝากทุกคนนะครับ เข้าไปติดตามเพจ Daytrade Gaming นะครับ ยอดติดตามจะครบ 50,000 คนแล้วครับ ฝากด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามเชียร์มาโดยตลอด ขอให้ทุกคนมีจิตใจดีรักษาสุขภาพ พบกับความมั่งคั่ง แล้วพบกันในปี 2022
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย